ในหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มหน้าให้กับร้านค้าของเรากันนะครับ การเพิ่มหน้าหมายถึงอะไร การเพิ่มหน้าก็หมายถึง เราจะเพิ่มเมนูในส่วนนี้ ให้ร้านค้าของเรา เราเพิ่มไปทำไมก็คือเราเพิ่มเอาไว้สำหรับในกรณีที่เราต้องการจะ เพิ่มการสื่อสารให้กับลูกค้าทราบครับ อย่างเช่น เกี่ยวกับ ร้านค้าของเรา เราต้องการจะอธิบายว่าร้านค้าของเรา เป็นร้านอะไรขายอย่างไร มีวิธีการรับประกันอย่างไรนะครับ วิธีการเราจะเพิ่มหน้าทำอย่างไรเรามาดูที่ ตัวอย่างกันครับ มาที่หลังร้านครับ ในที่นี้จะขอเป็นเพิ่มเกี่ยวกับร้านของเรากันนะครับ มาที่หลังร้านครับ จากนั้น มาที่หน้า และทำการ เลือกเมนูเขียนหน้าใหม่ ทีนี้ จะขอใส่หัวข้อเป็นว่าเกี่ยวกับร้านนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คำอธิบายลงไปตรงนี้ครับว่าร้านของเรามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ทีนี้ ผมก็ได้เขียนข้อความเอาไว้แล้ว ตรงนี้ครับ ก็ใส่ไป ใส่ข้อความลงไป เราสามารถที่จะแทรกรูปได้นะครับ วิธีการก็คือ ถ้าผมจะเอารูปไว้ด้านบนใช่ไหมครับ เราก็มาที่เหมือนเดิมครับ เพิ่มสื่อ ถ้าเรามีรูปอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกมาได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมได้อัปโหลดไปแล้ว ผมก็มาที่คลังสื่อ จากนั้นผมก็เลือกรูปที่ต้องการ และทำการ ตรงนี้ รูปแบบของมันสามารถที่จะจัดรูปแบบได้นะครับ ว่าให้มีขนาด เท่าไหร่โดยหลักแล้วรูปของมันก็จะมีขนาด ถ้าเรายังไม่ได้ย่อนะครับ มันจะมีขนาด ความกว้าง และความยาวเท่านี้นะครับ ในที่นี้ผมจะขอใส่เข้าไปในเรื่องก่อน ผมจะมาทำการย่อทีหลังครับ จากนั้นวิธีการย่อก็คือย่อรูปในส่วนนี้นะครับ ให้คลิกที่รูปหนึ่งทีครับ มันจะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมา ให้คลิกที่แก้ไข มาในส่วนนี้เห็นไหมครับ มันจะมีการลดขนาดให้ครับ ผมในที่นี้ผมลองเลือกไปที่ 70% ส่วนในการจัดแถวผมเลือกเป็นไม่มีนะครับ ก็คือไม่ได้จัดแถวของตัวรูป และทำการอัปเดตครับ เห็นไหมครับ รูปได้ทำการย่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะเพิ่มรูปอีกก็เหมือนเดิมครับ เราก็ทำการเพิ่มรูป เขียนข้อความใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นให้ทำการคลิกเผยแพร่ครับ เรามาดูหน้าร้านกันนะครับว่ามันมีแล้วหรือยัง จากนั้นคลิกดูที่หน้าร้านครับ เห็นไหมครับ มันยังไม่มาเพราะอะไร เพราะเราต้องไปทำการเพิ่มเมนูในส่วนนี้เข้าไปในส่วนของเมนูด้านบนก่อนนะครับ วิธีการก็คือ มาที่ รูปแบบบล็อกครับ เลือกที่หัวข้อเมนู จากนั้น จะเห็นว่ามีตรงนี้เป็นเมนูแล้ว จากนั้นจะเห็นว่ามี หน้าเมนูอยู่ ก็คือ หน้าแรกร้านค้าบัญชีของฉันแจ้งเงินติดต่อเรา ก็คือในส่วนนี้ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราจะเพิ่มใช่ไหมครับ เราก็มาที่นี่ครับ ลงมาดูในส่วนของหน้าครับ นี่ตรงนี้ก็คือหน้าทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับ ที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวกับร้าน เราก็ติ๊กไปที่เกี่ยวกับร้าน จากนั้น คลิกเพิ่มลงเมนู เมนูก็จะเพิ่มมาในส่วนนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะย้ายขึ้นไปได้นะครับ เห็นไหมครับ และที่สำคัญเราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้ครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้คลิก แล้วก็เปลี่ยน ป้ายชื่อเมนูตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่ชอบเกี่ยวกับหัวข้อเมนูตรงนี้เหมือนกันครับ ถ้าหัวข้อหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ให้คลิกที่ จากตรงนี้เป็นร้านค้าใช่ไหมครับ ผมลองเปลี่ยนมาเป็นสินค้าดู ก่อนหน้านี้มาเป็น ร้านค้านะครับผมเปลี่ยนเป็นสินค้าแล้ว จากนั้นให้ทำการบันทึก มาดูหน้าร้านกัน เห็นไหมครับ ก่อนหน้านั้นเป็น ร้านค้าตรงนี้เป็นสินค้าแล้ว แล้วเราได้ทำการเพิ่มเมนูเกี่ยวกับร้านลองเข้าไปดูกัน เห็นไหมครับ รูปที่เราเพิ่มเข้ามา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้อความ ตรงนี้เราสามารถไปประยุกต์ ใช้กับส่วนอื่นๆได้อีกนะครับ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเพิ่มเมนูตรงนี้ไปได้อีก แล้วแต่ว่าคุณต้องการที่จะเพิ่มหน้าอะไรลงไป และที่สำคัญก็คือในส่วนนี้ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เราสามารถไปประยุกต์ใช้งานต่างๆได้อย่างมากมายเลย หัวข้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ